สวัสดีวันหยุดล้อหมุนวันนี้นะครับ เราพามาเที่ยวกันที่ ตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักรครับ เดี๋ยวบรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามคุณปู่ กับน้องสตังเข้าไปข้างในกันครับ เรามาถึงกันแล้วนะครับ เราจอดรถกันที่มิกจตุจักรนะครับ แล้วเราจะเดินออกทางประตูข้างมิกจตุจักรเพื่อไปสู่ ตลาดสัตว์เลี้ยง จตุจักรนะครับ เมื่อเดินออกมาทางประตูของมิกจตุจักรนะครับ ก็มาพบกับร้านแรกที่ขายไก่และสุนัขนะครับ ดูคุณปู่ชอบมากๆเลย เมื่อดูน้องไก่เสร็จแล้วนะครับ คุณปู่ก็พาเดินดูบรรยากาศ ของตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักรกันต่อนะครับ ที่เห็นว่านักท่องเที่ยวน้อยนะครับ เพราะเรามาวันจันทร์นะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆครับ ช่วงเช้านะครับ พี่ๆร้านขายนะครับ ก็จะพาน้องๆออกมารับแดดนะครับ แล้วก็อาบน้ำให้น้องๆนะครับ ที่ตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักรนะครับ มีครบทุกอย่างสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์กรง และน้องๆหลากหลายชนิดนะครับ ที่มีให้นักท่องเที่ยวที่ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ ได้ซื้อกลับไป เลี้ยงที่บ้านกันครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับ ว่าเรามาวันจันทร์ ร้านค้าที่เอาสัตว์เลี้ยงอยู่ที่ร้านนะครับ ก็จะเปิดเพื่อมาให้อาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็ขายด้วยนะครับ แต่สำหรับบางร้านนะครับที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่ร้าน ก็อาจจะไม่เปิดนะครับ เพราะ จะเน้นเปิดวันเสาร์อาทิตย์เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวคุณปู่นะครับจะพาน้องสตังเดินไปดูข้างหน้าของตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักรกันครับ วันนี้ด้านหน้าริมทางเท้าของตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักรนะครับก็จะไม่มีร้านค้าปลาถุงนะครับเพราะเป็นวันจันทร์ น่าเสียดายจริงๆเลยไม่ได้ชมเลย แต่ก็ยังมีร้านอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับและน้องปลาถุง ให้เราได้เห็น บ้างนะครับ ส่วนปลาถุงนะครับก็จะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อกลับไปเลี้ยงที่บ้านกันครับ ส่วนมากนะครับเราจะมากันวันอาทิตย์นะครับเรามากันทุกเดือนเพราะแม่โบมีมินิซูที่บ้านนะครับ เราเลยต้องมาซื้ออาหารให้น้องๆกันครับ เดี๋ยวคุณปู่นะครับจะพาเข้าไปอีกโซนหนึ่งเขาเรียกว่าโซนตลาดปลานะครับ ถ้าเป็นวันพุธของทุกอาทิตย์นะครับ โซนนี้จะคึกคักมากๆนะครับเพราะจะมีแม่ค้าพ่อค้ามาขายนะครับนำปลาถุง มาขายนะครับเป็นราคาส่ง ก่อนจะเข้าโซนตลาดปลานะครับคุณปู่ก็พาน้องสตังเดินเลาะข้างๆเพื่อดูสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ พ่อค้าแม่ขายนะครับที่ตลาด สัตว์เลี้ยงจตุจักรนะครับ ใจดีมากๆเลยถ้าใครอยากสอบถามอะไรนะครับเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยง สอบถามได้เลยนะครับ พี่ๆเขายินดีตอบให้นะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณปู่นะครับจะพาเข้าไปชมในบริเวณโซนตลาดปลากันครับ สำหรับโซนนี้นะครับก็จะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับและอุปกรณ์การเลี้ยงปลา มีครบทุกอย่างเลยครับ แต่โซนนี้นะครับขอแนะนำให้มาวันพุธนะครับถ้าอยากได้ปลาในราคาส่ง ไปเลี้ยงกันนะครับ
ไหนอ่ะ
แต่ตอนนี้นะครับคุณปู่กำลังเดินหาปลานีออนกันอยู่นะครับ
นี่คือปลาอะไร ขบวนปลาทอง
เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศกันไปเพลินๆนะครับ
ตัวเล็ก
แล้วเราก็เดินมาถึงร้านปลาคาร์ฟลูกนอกกันแล้วนะครับ ร้านนี้ปลาคาร์ฟสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เมื่อเดินดูบรรยากาศตลาดปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณแม่โบจะขอแวะซื้อ อาหารปลาและกองปลานะครับ เดี๋ยวคุณแม่โบนะครับขอแวะซื้ออาหารปลา กับกองปลากลับบ้านนะครับแป๊บหนึ่ง
งานวัดเป็นกีฬากับ ไปด้วย
เมื่อซื้ออาหารปลาและกองปลาเสร็จแล้วนะครับเราก็ขอเดินดูตลาดสัตว์เลี้ยงกันต่ออีกนิดนึงครับ เดินกันมาอีกนิดนึงนะครับคุณแม่โบก็เจอกับร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับ คุณแม่โบขอแวะซื้อของให้จูก้าสักแป๊บหนึ่งครับ สำหรับร้านนี้นะครับก็จะมีสัตว์เลี้ยงให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อกลับไปเลี้ยง เยอะมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นนกกระต่าย มีเกือบทุกอย่างเลยครับ
นกกระต่าย กระต่าย เหมือนปะ
ตัวอะไร
เดี๋ยวคุณแม่โบนะครับขอแวะซื้อของให้น้องกระต่ายอีกสักแป๊บหนึ่งครับ ส่วนน้องสตังนะครับก็สนใจและชื่นชอบกับนกนะครับ สงสัย
วางเต็มเต็มเต็มเลย
งานนี้ มินิซูเราต
เต็มเต็ม
้องมีนกเข้าแล้วครับ สงสัยน้องสตังจะชอบจริงๆนะครับ
เอาไปไว้ไหน
เกลี้ยกล่อมคุณปู่ใหญ่เลย คุณแม่โบซื้อของให้น้องกระต่ายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณแม่โบขอแวะร้านแม่พากันอีกสักแป๊บหนึ่งครับ สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ ตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักร ตอบโจทย์ของนักท่องเที่ยวมากๆนะครับ มีทุกอย่างครบครัน ไม่ว่าเราจะหาอะไรนะครับ ที่นี่มีครบทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ แนะนำที่นี่แหละครับ และเราก็เดินมาถึงร้านแม่พาแล้วนะครับ สำหรับร้านแม่พานะครับ มีสัตว์เลี้ยงให้นักท่องเที่ยวได้เลือกชม มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคัมพีบาร่านะครับ น้องกระต่าย น้องแพะ น้องชูก้านะครับ เดี๋ยวเราเดินดูสัตว์เลี้ยงกันอีกสักพักนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว ถ้าท่านใดชื่นชอบการเที่ยวแบบครอบครัวแบบเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ